การเมืองตอนนี้ผมเรียนว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้ไม่ปกติ นะครับและผมย้ำว่าการไม่ปกติดังกล่าว มีสิทธิ์ที่จะเกิดเหตุได้ทั้ง3กรณี และทั้ง3กรณีก็มีการจะเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีแต่นายกรัฐมนตรีอาจจะไม่ใช่ทั้งสองท่านก็ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์การเมืองความขัดแย้งของตำรวจ กระแสการเคลื่อนไหวของทหารที่เรียกว่าไม่ปกติ นะฮะโดยเฉพาะการซ้อมรบ ทั้ง4เหล่าทัพ นะครับรวมทั้งตำรวจ แล้วก็นักเรียนนายร้อยต่อมากองทัพเรือ ก็ทำการซ้อมรบด้วย
นะคะรู้ทัน คุณเศรษฐามาในฐานะสมาชิกพรรคค่ะตอนนี้แล้วก็แต่แน่นอนบอกแล้วว่าคุณเศรษฐาเป็นคนเก่งเพราะฉะนั้นในเรื่องของเศรษฐกิจหรือนโยบายต่างๆเราปรึกษาอยู่แล้วพรรคเพื่อไทยปรึกษาคนเก่งๆเยอะนะคะเพื่อจะได้แก้ปัญหาของพี่น้องได้ค่ะ วันนี้ก็มา ให้ช่วยกันเดินหาเสียงครั้งแรกนะคะก็ ฝากไว้ด้วย <laughs> ฝากสมาชิกพรรคเพื่อไทยเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ
นี่ค่ะนักข่าวก็ไป
เท้ายังคงติดดิน ยืนหยัดอยู่ข้างประชาชนอย่างเข้มแข็งมั่นคง เพราะพรรคเพื่อไทยหัวใจ คือประชาชนค่ะ
ล่าสุดกองทัพภาคที่1นะก็ทำการซ้อมรบ เตรียมความพร้อม นะครับในขณะที่กองทัพบก ก็ทำการซ้อมรบร่วมกับสิงคโปร์ร่วมกับสหรัฐอเมริกามีการนำ F-16 เข้าทำการซ้อมรบด้วยรถถังก็วิ่งว่อนเลยระหว่างนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้กระแสข่าวการรัฐประหารกำลังขยายตัวเป็นวงกว้าง นะครับขณะเดียวกันก็กำลังเกิดข่าว ว่าการที่ ให้เศรษฐาตัดสินใจปลด นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ บิ๊กต่อ มาประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีเหตุเป้าหมายสำคัญคือต้องการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี กระแสข่าวที่ค่อนข้างจะหนาหู นะครับและค่อนข้างจะ หนักหน่วง นะครับก็ประเมินกันนะครับว่า 1. บิ๊กแดงคือพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์รองราชเลขา จะมาเป็น นายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งกระแสข่าวก่อนหน้านี้ก็บอกว่าพลเอกอภิรัชต์นั้นล้มป่วย นะครับด้วยโรคหัวใจ และก็ปัญหาหืดหอบ นะครับ ซึ่ง เป็นมาจากกรรมพันธุ์ซึ่งมาจากบิดา นะครับถึงขั้นจะขอลาออกจากรองราชเลขา สำนักชวัง นะครับและทำให้ตอนนี้ก็มีรายงานว่าจะมีการยึดอำนาจและจะให้บิ๊กแดงมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับขณะเดียวกัน นะฮะก็มีข่าวหนาหูเหมือนกัน นะฮะว่า จะให้อุ๊งอิ๊ง นะฮะ ลูกสาวของทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งช่วงนี้เราคงเห็นว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยเดินสายไปกับเศรษฐาไปไหนนี่ก็ติดเศรษฐาไปต่างประเทศก็ติดเศรษฐาไปฝึกงานแล้วว่าง่ายๆ จนเป็นที่มาของกระแสข่าวนายก2คน ต่อมาก็เป็นนายก3คน พอสมชายวงศ์สวัสดิ์โผล่มาก็เป็นนายก4คน นะฮะและก็ตอนนี้ก็มีการย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อเข้า นะครับสำนักงาน ของสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ปรากฏว่าก็มีข่าวว่าสั่งการโดยทักษิณชินวัตร นะครับทั้งคนใกล้ทั้งคนไกลบอกว่านี่กำลังดันให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะและเอาอุ๊งอิ๊งไปฝึกงานเศรษฐาก็เห็นด้วย นะและกำลังเดินเกม มีความเป็นไปได้ไหมจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นตอนนี้มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้ทิศทางไหนนะครับจะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีไหมเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ย 99% นะถ้าพูดถึงสถิติเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี นะครับส่วนใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับถ้าตามระบบก็คงเป็นอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับผมไม่แปลกใจหรอกนะครับเป็นเรื่องปกติที่มีกระแสข่าวนี้มาแล้วก็คงรู้ตั้งแต่แรก นะครับเขาทำเรื่องของโครงการมินิ นะเขาเรียกว่าวปอ.ขึ้นมาอย่างกระทันหันให้สุทินคลังแสงเป็นคนดำเนินการ 2ก็ให้อุ๊งอิ๊งเดินสายประกบเศรษฐาไปไหนไปด้วย นะครับสร้างแสงนะฮะสร้างประสบการณ์เพื่อที่จะก้าวมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเพื่อจะให้คนในตระกูลชินวัตร นะครับไม่ว่าจะเป็นสมชายวงศ์สวัสดิ์ ไม่ว่าจะเป็นยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็ตัวทักษิณเอง ซึ่งได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว3คนก็จะให้อุ๊งอิ๊งขึ้นมา เจเนอเรชั่นที่4ก็จะเป็นลูกของอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับการเมืองในช่วงนี้มีคนตั้งคำถามกับผมว่ามันจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ จะมีการเลือกตั้งสวทันหรือไม่ ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ในช่วงเดือนมีนาคมในช่วงเดือนเมษายนจับตามองให้ดีโดยเฉพาะเมษายนกับพฤษภาคมเนี่ย การเมืองครุกรุ่น โอกาสจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสูง จะเปลี่ยนแปลงก็3ลักษณะ1รัฐประหาร2เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีนะครับ3ไม่มีการเลือกตั้งใหม่ทางออกก็มี3แนวทางที่คนทั่วไปมองแบบนั้นแต่การเมืองตอนนี้ผมเรียนว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้ไม่ปกติ นะครับและผมย้ำว่าการไม่ปกติดังกล่าว มีสิทธิ์ที่จะเกิดเหตุได้ทั้ง3กรณีและทั้ง3กรณีก็มีการจะเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีแต่นายกรัฐมนตรีอาจจะไม่ใช่ทั้งสองท่านก็ได้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงถวัลย์สืบราชไอศูนย์ เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทยในรัชกาลที่ 10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการ ดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมีนำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใด ทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน